พระพุทธชินราช สวยที่สุดแผ่นดินสยาม ใคร เป็นผู้สรรเสริญ พระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 ในปีพุทธศักราช 2409 พระองค์กล่าวคำสรรเสริญพระพุทธชินราชชินสีห์ว่า พระพุทธชินราชชินสีห์ สองพระองค์นั้นงามแหลมแก่ตามมากกว่า พระพุทธรูปใหญ่น้อยบรรดามีในแผ่นดินสยาม ทั้งปักใต้ฝ่ายเหนือและตลอดกาลมาถึง 900 ปี มีผู้เลียนแบบปั้นเอาอย่างไปมากก็หลายตำบล จะมีพระพุทธรูป ที่คนเป็นอันมากดูเห็นว่าเป็นดีเป็นงาม กว่าพระพุทธชินราชพระพุทธชินสีห์สองพระองค์นี้ก็ไม่มี ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 5 พระองค์ยังได้พระราชนิพนธ์ว่า จะหาพระพุทธรูปองค์ใด ให้สวยงามเสมอพระพุทธชินราชนั้นไม่มีแล้ว และนี่เป็นตัวอย่างคำสรรเสริญถึงความงดงามของพระพุทธชินราชครับ และแน่นอนที่สุด ต้องมีอีกหลายพระองค์ที่กล่าวสรรเสริญความงามของพระพุทธชินราช โดยเฉพาะ ผู้สร้างในชั้นแรก ตามหลักฐานที่นักวิชาการเชื่อกัน ประกอบไปด้วย พงศาวดารเหนือกล่าวว่าสร้างในปีพุทธศักราช 1500 กลุ่มหนึ่ง มีนักวิชาการบางท่านว่า สร้างสมัยพญาไสยลือไทยกลุ่มหนึ่ง บางท่านว่า สร้างสมัยพญาลิไทยหรือสร้างหลังพระองค์เล็กน้อยก็มี ซึ่งพระองค์ที่สร้าง ต้องกล่าวสรรเสริญความงามของพระพุทธชินราชก่อนเป็นปฐม อย่างแน่นอน เรื่องใครสร้างนี้เรายังต้องศึกษาหาข้อสรุปความชัดเจนกันต่อไปครับ คราวนี้เรามาชมพุทธลักษณะ ของพระพุทธชินราชกันครับ พระองค์นั้นมีพระพักตร์กลมไม่เป็นรูปไข่ ขมวดพระเกศาขนาดปานกลาง พระรัศมีเป็นเปลวเพลิง ที่พระนราชระหว่างพระขนงประดับด้วยอุณาโลม เป็นส่วนที่เพิ่มขึ้นในชั้นหลังสันนิษฐานว่าทำขึ้นพร้อมกับซุ้มเรือนแก้ว พระอังสาใหญ่ บั้นพระองค์เล็ก พระวรกายอวบอ้วน สังคติเล็กยาวจรดพระนาภี ปลายนั้นคล้ายเขี้ยวตะขาบ พระพุทธรูปเป็นปางมารวิชัย นิ้วพระหัตถ์ทั้งสี่ยาวเสมอกัน พุทธลักษณะเช่นนี้ทำให้นักวิชาการสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยสุโขทัย และจัดเป็นหมวดสกุลช่าง พิษณุโลกเลยครับ ส่วนลักษณะ รูปแบบของซุ้มเรือนแก้วเป็นลักษณะกรอบสามเหลี่ยมใบละกา มีหยักตรงพระศอ ประดับด้วยตัวเหงาที่ทำเป็นมกรคายพันพฤกษา ปลายกรอบซุ้มนั้น ทำเป็นรูปมกรหันหัวออกทั้งสองข้าง โดยส่วนยอดประดับเป็นลายดอกไม้โบตัน ซึ่งลายดอกโบตันนี้นักวิชาการบางท่านกล่าวว่า อาจอยู่ในช่วงสมัย ของพระบรมไตรโลกนาถ และที่พระเพลา เบื้องขวาซ้ายยังมีรูปอาละวกะ และรูปท้าวเวสสุวรรณหล่อด้วยสำริดประดับ ส่วนสร้อยสังวาล เป็นสร้อยสังวาลเพชร รัชกาลที่ 5 พระองค์ทรง สร้างถวายเป็นพุทธบูชา เรื่องลักษณะ รูปแบบของพระพุทธชินราชและอายุสมัยองค์ปัจจุบัน ที่ประดิษฐาน วัดพระศรีรัตนมหาธาตุเมืองพิษณุโลกองค์นี้ อาจเป็นพระพุทธชินราช ที่สร้างขึ้นในช่วงสมัยอยุธยาตอนปลาย โดยซุ้มเรือนแก้วคงสร้างขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันด้วย ตรงกับรัชกาลของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เรื่องนี้ ทำให้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องศึกษากันต่อไปครับ สำหรับผมผู้บรรยายแล้ว กำลังศึกษาวิวัฒนาการของมกร ในโอกาสหน้า คงจะได้เสนอแนะความเห็นช่วงอายุสมัย ได้บ้างไม่มากก็น้อยกันครับ